ใครอยากจะกินหมูปิ้งก็มาที่นิคมพัฒนานะ
ขายหมู แต่ขายดีคง ก็กินอยู่ประจำก็ต้องมาซื้อเขาแหละคนอื่นก็กินไม่ถูกปาก
ไม่อร่อยด้วย
มันหมูบางเจ้ามันแข็งไงเขาหมักแล้วมันได้รสชาติ
ไป สามพัฒนา ไม่มี ให้
แล้วก็จะหมดแล้ว
อ๋อนี่ตั้งใจมาจากบ้านเลยเหรอ่ะ
ขายไปไหนวะ วิ่งวนอ้อมมาเลยมาซื้อหมู ไม่ได้กินแล้วจะขาดใจ รสชาติมันคงที่
อ๋อ โอ้ลูกค้ามาอีกแล้ว
ที่สุดเลย ขายดีจ้ะ
ถามหน่อยเนี่ยไอ้ที่บอกว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้หมายความว่าไงอ่ะ
ก็ลืมสูตรน่ะ
ฮะ
ลืมสูตรไม่รู้ใส่อะไรมั่งเลยจำไม่ได้เลย
เอาวันนี้มันจะไม่เค็มพรุ่งนี้มันจะไม่หวานไม่เปรี้ยวอย่างนี้เหรอ
มันก็มี เป็นบางวัน เป็นบางวันค่ะ
อันนี้ใช่ ที่บอกอร่อยไม่ซ้ำ <coughs> จำสูตรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอ้นี่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสูตรผีบอกอะไรอย่างนี้เหรอ
สูตร
ถึงว่าไง
คนคิด
คนคิดในแต่ละวันใช่ไหม
ใช่
ขายมานานหรือยังครับเนี่ย
ขายได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้ลูกค้าเยอะไหมในแต่ละวันอ่ะ
เยอะค่ะ บางวันยศจอดยาวถึงนู่นเลยอ่ะ
สูตรนี้นะ
จ้า
ถ้าใครอยากจะมาชิมไอ้สูตรอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เนี่ยต้องมาที่ไหนครับเนี่ย
ต้องมาที่นิคมพัฒนา
อ๋อมาชิมมาดูว่า
มา
มันอร่อยจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นู่นไง
จ้า
ซื้อไหม
ลูกค้าประจำเลยครับ
ลูกโอ้อร่อยป่ะ เอาจริงนี่
อร่อยครับ
ไอ้สูตรเนี้ยนะ
บางวันก็เค็มบางวันก็หวานครับ
แต่บทรวมๆคือไงอร่อยใช่ไหม
อร่อยครับอร่อย
อ๋อนี่ยืนยันนะเนี่ย อันนี้คือลูกค้าประจำเลยไหมป่ะพี่เนี่ย
ประจำครับ
ประจำเลยใช่ไหมคือรสชาติมันเป็นยังไงไอ้สูตร อร่อยไม่ซ้ำเนี่ยจำสูตรไม่ได้เนี่ย
ต้องถามแม่ค้าแล้วว่าแม่ค้าลืมอะไรหรือเปล่า
แต่รวมๆก็คือ อร่อยใช่ไหม
คือรสชาติมันถูกปาก รสชาติมันถูกปาก
อ๋อ มันเป็นสูตรโบราณอะไรอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม ซึ่งหากินไม่ได้ที่ไหนเลยทั้งนั้นอ่ะ
รสชาติเขาจะไม่หวานจนเกินไป
อ
รสืชาติมันกลมกล่อม
ม อืม
กินประจำ
อืมคือการันตีได้เลย
ย่างไม่ทัน
โอ
ย่าง้ไม่ทัน ต่อไปต้องเพิ่มเตาแล้วนะเพราะว่าลงเพจแล้วเนี่ยต้องเพิ่มเตา
อื
ตื่นแต่เช้า
ม
นอนดึกหน่อย
เออ
เสียบหมูได้ที่นอนดึก
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยแม่ค้าเปิดตั้งแต่กี่โมง
ตี 5จ้ะ
ตี 5
ตี 5